เหี้ย ไหนไหนเอาการที่จะให้มานี่บอกว่าเล่นแบบสันติไงไอ้เหี้ยอันนี้คือมีการใส่แชทบัฟมาคุยเลยอะ
เนี่ยข้าละชอบจริงๆเลยความมั่นหน้ามั่นใจของเจ้า
เดี๋ยว แต่
เดี๋ยวตัวโอมอย่าลืมนะไอ้เหี้ย skill กูข้ามโลกนะไอ้สัตว์
ที่รักที่รักจะไปนอนแล้วเหรอ
อะตูดตูดตูด
รักอะไรอย่างที่รัก
ที่รักนอนแล้วครับ
กู
อือ
นอนแล้วค่ะ
จิ๊บบอกไป เรื่องกูจิ๊บ
ที่รักที่รักไม่ตอบเขาหน่อยเหรอ รู้อยู่เหรอวะพี่
เออนอนได้ทุย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่มึงพี่
อ๋อเหรอ
เอ๊ะเอาไป
ว้ายเหมือนเก่งนะ
ตรงนี้ป่ามัน
พี่ป่ามันอยู่ล่างนะ
ได้ได้ได้กูติมไว้ จะไม่ตีคีบเลยสักตัว
ล่าสุดอยู่เนี่ย
มันกลับไปบ้านเหรอ
เวนป่า ไม่ยีเนี่ย เออพี่
เอาอยู่กลาง
คิวคิว
มาได้ไหมมาได้ไหม ตายตายอย่าโอตายอยู่ เชี่ยแล้วของแล้วมันไม่เชื่อเพื่อนอ่ะ
โทษทีครับพี่
ไปบู๊มันดีไก่ดิบู๊มันดีไก่ดิ โอ้มึงเดินไปไม่เจอไก่มึงก็ต้องตีไปเลสดิ ตีไปเลสกูก็ได้
โอ้เอ้ามันตัดเลือดเหรอ
เลนมันเคยมีพี่
เอ้าก็ไม่ได้ตัดเลือดนี่
มาพี่กำลังไปพี่กำลังไปเดินมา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 
มันมาเยอะมาเยอะมาเยอะโบ ถอยโบ
เยอะกันถอยถอยเยอะกันถอย
โบ โบโบโบไอ้ขี้โอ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 
สลามเสียแฟด ถอยเลยกูตายได้
ไอ้ขี้โอไอ้ขี้โอ
อืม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  อืม
โอ้ย
สวัสดีครับตัวเอง คุณนายครับผม
ใช่ฟันดี
เอ้ยไม่ทัน
วันดีวันดีวันดี
ฟันดีไอ้ดิวนะฟันดีไอ้ตัด
ฝันดีเลยพี่
ตอนนี้ตีกูชิวเลย
ร้อยเลย
ก็
มันขาดแบบขาดทีเดียวไอ้ทีเดียวอ่ะแม่ง
รับฟันดีเถอะนะเธอนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองกันแล้วกัน
กลับบ้านนอนเถอะนะ
พี่ยังมายีมันไม่รู้บัฟตัวเองเกิดแล้วเว้ย ไปไอ้เหี้ยจะบัฟฟรีครับ
ตายสองแล้วเนี่ย
หืม
มาเล่นงงไงวะน้อง
เดี๋ยว
เฮียได้ดีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายเยอะนะมึง ไอ้เหี้ย ขวา
กลับบ้านไปเรียกไง
เว้ยมีดนี่ปืนมีดขู่
สาดเอง
ลงอีหนูลงอีหนูลงมาลงมา
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ไม่ไหวเว้ย
skill สามกูช้าไปนิด ชีวิตกูเลยสิ้นไปก่อน
เออตาย
ตอนเรามาผมไปปีหลัง
แล้วมาแล้วบัฟฟี่บัฟฟี่ยาวบัฟฟี่ยาว
มันไม่รอ สี่ห้าบอกว่า
ต้องตัดคิวอ่ะ เออเป็นยากชิบหาย บืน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 
ไปดิ
อ้าว
ตายด้วย
อ้าวทำลึก
เก็บตังค์เลยสู้ไม่ไหวแล้วโอ้มันเริ่มมีของ ข้างบนเขาน่าจะมีของเหมือนกัน
มีเลยพี่ กลับเลยกลับได้นะ กลับเลย โอ้โหโอ้โห
อืมไปบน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 
เอ้ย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  อืมอืม เอ๊ะ เดี๋ยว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 
โอ้
<laughs> มาจากไหนวะ
เนี่ย เยอะเกิน
อุ้ยแรงแรงแรง อุ้ยไงแมวไปหยองเดช เดี๋ยวรอเต็ด โอ้
เฮ้ยไม่โดน
ยาโอะแม่งตอดดีชิบหาย โอ้โหตาย
ช่ำอ่ะพี่โอ๋มึงช่ำอ่ะพี่โอ๋
ถ้าเล่นเก่งอยู่มันก็เล่นเป็น
โอ้โห
ข้างบน ไม่ได้แล้วก๊อตไอ้เหี้ยมึงโดนเช็คมังกรแน่
เออ
เรียบร้อยโดนเขาเช็ค ฝืนตีตีเลยฝืนตีเลยอติตีเลยไป มีมังกรอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวมาจากไหน เดี๋ยว อะไรวะ
โอ้ยมันพุ่งตามอีกเยอะ ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
อืม
ได้
สวย
ปล่อยป้อมบน
เอ๊ะไปกลางกันเหรอ
ทำไมพี่หนู
เอาถอยแล้วมา
ไม่ได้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 ผมโดน คอลเลกเตอร์
โอ้ไม่ได้คีบยิงกูเจริญแล้ว
อะไรมาวะ
สวย
ไอ้เหี้ยลงมาพี่
หลบมาดูผมมาเมื่อกี้
พุ่งตามกูมา โอ้ยอติช้าไปนิดนึงนะไอ้เหี้ย 0.5 วิเนี่ย ทำไมตีไอเดเลียไม่เข้าวะทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ออกตัดเลือด
ไม่โดน
ลำเลยพี่
ไม่ไอเดียมันมีดูดเลือดมัน
ผมก็ออกตัดเลือดอยู่นะ สับเบาหยองเลยอะ
ตัวชูมันเลดตัวมึงเลดแบบเลดเลย เอาชิบหาย
อ้าวเวรกรรม
พี่ขึ้นมาคันเล่นโบ้นเลย
อ้าว ขามันบุกบ้านปกติ
อืมอืม อืม อืม
โอ้ยไม่ได้
ไปเลย
ไม่มี
อืม
เลือดอยู่
มันมีปั่นแล้วพี่
อืม
เออ
มันเกิดมีอ่านตู้
เออฟาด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 
ทุกอย่าง
ที่บอกเลยเชื่อพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเย้
เฮ้ยกลางไอ้เหี้ย โอ้โหกูเข้าไปกันแล้วไม่เหรอวะ
โหงี้แม่งทับบ้านยาวเลยวะ
มันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัว
มิกกี้ออกโมเดโลหน่อยเป็นแก๊งสีเขียวอ่ะ มีรอยบาด
พี่ไปคงลำบากแล้ว
อะอะไรนะ
ยุกี้ได้ยินไหมเออ
ฮะ อะไรนะ
จากไอเทมอันต่อไปออกโมเดโลให้หน่อยเดี๋ยว สมุดที่มีรอยบาด
อ่าโอเค เฮ้ย
ไปบนก่อน
ตกใจ
เล่นเปล่า
ชาหมด ชาหมด
ไม่ได้ตัวนี้ยาก
ชาหมด
ทิ้งยามันอย่าให้ตีมันหมด
เอา เอ๊ะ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 
อุ้ยไอ้เหี้ยวะ เขาเลย
โอ้
อู้
อืออือ
เฮียเพิ่มเลือดไม่ขึ้นเลยผมไม่ขึ้นสักข้อเลยไอ้เหี้ยนั่นไง
โอ้มาไอ้เหี้ย
ล้าน10ตัว โคตรแรงเลย
มันตีเบาเหรอวะทำไมวะ
สมุดอะไรวะ อันไหนวะ
ออกพี่ไม่ได้ไม่ออกตามเลือดเล็กก่อนมาวะ
พี่ถอยเถอะ พี่ตีตั้งนานเดี๋ยวไม่เข้าเลยพี่บวกไปต่อพี่ไม่สุดว่ะ ยอมเลยว่ะ
ยาก มี
พี่ไม่ไอพี่ยูกิลงมาขึ้นเขาขึ้นหลอมขึ้นขึ้นขึ้น พี่ยู ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ชิบหาย
เนี่ยเดี๋ยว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 
มันมาตีผมมาตีผม
เดี๋ยวทำไมประกอบไม่คิววะ
ก่อพี่ก่อใครได้ก็ก่อไปก่อน
ก่อนแล้วกัน
มันขึ้นไปแล้วสองตัวนั้นน่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออพี่ยูขึ้นหน่อยพี่ยูยังไม่เปิดยังไม่เปิดรอโอ้ยผมไม่ติโอ้ยผมติ
อะไรวะเนี่ยอ่ะเพิ่มให้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยเฮียสเวนมาว่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโอ้ย
ยูจะเติมหน่อยไหม
เอ้ยตาย ลวงก่อน
โอ้ ไปคิดเฉยเลยพี่ชาย
แย่ละ เอาไงดี
ปล่อยก่อนพี่เราตัดมันได้ตัวนี้มันนะ
เราคงต้องปล่อยแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ย
แน่
ได้มาคอยมาตัวนี้ มาหาคือเก็บตังค์ก่อน มันจะให้เราเก็บหรือเปล่าไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิ
ทำนิ้วเว้ยทำนิ้ว คือผมตัดเลือดนะครับ นะหนูนะ
อีมันแหลมมาถึงย่านอันนี้เลย นั่นแน่เปิดตีวิ่งหนีเลย
ยินติยินติ เลิกไปเดียวไป
อืมถอยเลยถอยเลยไงถอยไปก่อนนะ ถอยไป
ไอ้ตัวนั้นไปติดสแกนใหญ่เลย
เอาตีกัน
พยายามอยากเติมแม่น้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยตรงบาลอนแม่งเงียบ
เออว่ะ โอ้ป่าโดนลอยแล้วก็
ไอ้ชูถอยเลยชูถอย
ลั่นอันติไปแล้วดิ
ไอ้ก๊อตฆ่าได้เอาบาลอน
บนบนบน
บ้า
บนบนบน
ไหวไหมตัวเนี้ยไม่ไหวไม่ไหวใช่ไหม
เลือดอ่ะ
มาเทนมาเทน
ขึ้นมาไวหน่อยขึ้นเลือดมาไวหน่อย
ชูกันได้หน่อยชู
ได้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 
ไม่มีเลือดเล่น
เออเออ
ไม่สเปล
เออเออ
ถอยเลยถอยเลย
เออเออเออ
น่าไหวว่ะ ซ้อนอ่ะ ถอยเลยก๊อตถอยเลย มันซ้อนมึง
โอ้ยเหี้ยคนหลอกซัดนี่มัน ไอ้จานใจนี่มันเอาของ
เหี้ยอะไรอะ
ตายซะ
เลยเลยยัดแม่งเก่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงเห็นอ๋อมันปากแหละ เอาแล้วล่ะ
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
เอาได้เอาได้เอาได้
มาแล้ว
พี่มันยืนมันยิงหมูเว้ย เพื่อนมีเสีย
เอาคนก่อนก็ได้นะ
โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ย จะตายอ่ะโอ้ตาย
พอแล้วจะตาย เข้าหลัง
อือหือ
เราตายเราตายไปอยู่หลังมันอยู่กับผม มันอยู่กับผมสองต่อเลย ผมล่ากมันออกมา ไปดูมันล่ากดู
ไปกันก็ดี ลืมไปว่ามีพี่ยูกิเกาะอยู่ ใจหายเวบเลย รอรับอีกดีกว่า มันจะไปแล้ว ครับ
ทีนี้มันไม่ค่อยน่าเล่นแล้ว
บนแตกแล้วบนแตกบนแตกบนแตก
ขาดฐาน75 บาทอุ้ยสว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 ย ได้มาแล้ว
ขันยี่สิบขันยี่สิบขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย มังกรไฟได้ป่ะ
น่าจะยังไม่เกิด
ไปเลย พอไหม
มาละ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 อันแน่ เก่งนะเออ อันแน่โอ้โหโอ้โห โอ้โหวันนั้นมันยิงกันแรงจิ๊บ
โอ้ฮัลโหลเฮียอะไรขนาดนี้เนี่ย
เอาไอ้นี่มาดิคาถาสโลมากับไอ้นั่น
มันอยู่ล่างเอเรียอยู่ล่าง
ไม่ได้เอามา
สองจุดที่บ่ะ
ไปกันป้อมก่อน
เอ้ยก๊อตก๊อตโดนลุมก๊อตโดนลุม
เอาสเวทแล้ว
อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้
สเวทไม่ตายเลยที่เหลือผมไม่ได้
ไปเรียนกันไปเติมได้ระวังด้วย
เฮ้ยไม่ได้นะไอ้ที่ผมโดนคอมพิวเตอร์ พี่
ไปนี่ โฟกัสมาก่อนอย่าหลุดโฟกัส บอลลอนได้เลยไหมบอลลอนได้เลยบอลลอนได้เลย
ยังเหลือยี่อยู่
ไปดิไปดิ
เดอร์มา
โอ้
มาหมดเลย
อย่านะเรื่อยๆนะ
ดีเอลเดอร์อยู่
ไปเด้อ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 ไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าไปเลยเข้าเลยอันตีเลยอันตีอันตีเลย
สวย
ฆ่ามันหมด ตอนต้นแต่ว่าไว้โอ้
โดนไหม
เหี้ยอะไรเราอะ แต่เลื่อน แต่เลื่อนน้อง ไม่ดี ไม่ดี เกือบโดนยกนะโอ้โหมันเข้าได้
ตูมเข้าไป เออชนะ
เดี๋ยวก่อน
ชนะเฉยเลยสัตว์เลย
ไอ้ที่ชนะเพราะว่ายิมันตัวเดียวเลยยิมันตัวเดียวมันติดมาอยู่ตัวเดียว
ยิป่า
มัน ไอ้วารัสมันแบกก็จริงแต่มันโดนโฟกัส
อืม
อุ้ย
เยี่ยพ่อหนุ่มมึงโดผมแล้วมา
มันก็ตรงนี้วะเอ็ก พวกอีกป่าอีกเยอะ
เอ้าไอ้เชี่ยแบกนะเนี่ยเกมเนี้ยก็ดูเอาเถอะคนเราอะ
นี่ กระดูกกระเดี่ยวเป็นไงบ้างครับ
ครับครับ
คนเราเถอะ กูทำ damage อะทำ damage มากกว่า AD อะ เอาดูกันดูกัน เจ้าของ3 วันอะเราดูเลย
ไอ้เหี้ยมันได้แล้วมันขิงใหญ่เลยไอ้เหี้ย
เอาเว้ย เชิดหน้า3 วัน 4 วันเลยอย่างเงี้ยทรงเนี้ย
ไอช่วงมึงต้องเอาธง
กีฬาไปยังกีฬา
นี้มาให้ได้เดี๋ยวให้ได้เว้ยโปรไฟล์มันจะสวยมาก
ทรงอะไรพี่
โผล่มาได้ไง
อ่ะเราไปฆ่าตัวไหนมาอีกตัววะเนี่ย
ทรงกิวอะนะ
ธงกิวสีเขียวเออนะ แต่ว่ามันเป็นแบบ dark dark เขียวๆเลย
ธงซอนธงซอน